สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ปังก็มีความฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิม วันนี้ 14 มีนาคม มันน่าจะกลับ <laughs> พอดีปังใช้กระดาษแผ่นเก่าอะ <laughs> แล้วก็ด้านหลังมันยังเหลือเนาะ ปังก็เอามาปริ้นความฝัน สงสัยมันจะกลับหน้า ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกเลย ผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ 11 ฝันว่านั่งฟังหวยออกได้ยินว่า 286 174 เขาบอกฝันคืนวันพระปกติ ฝันแม่น เขาบอกเขาเป็นคนฝันแม่น งวดที่แล้วเขาฝันมันจำได้เขาฝันว่าประมาณว่า เขาจะล็อกเลข0 04 05 06 แต่งวดที่แล้วก็ออกนะ 05 07 ต่อมาผู้ชายฝันวันเสาร์ที่ 12 ก็ฝันเห็นเลข 84 เหมือนเขามาเน้น 84 ต่อมาผู้หญิงฝัน วันพฤหัสที่ 10 ฝันว่ากวาดหยักหญ้าเยอะมาก กวาดไปกวาดมาเนี่ย เหลือบตาไปเห็นเลขที่เขียนไว้บนไม้แผ่นหนึ่ง เป็นเลข 090 เหมือนมีคนเนี่ยเขียนเบอร์โทรไว้ แต่ตัวอื่นเนี่ย มันลบเหลือเลข 090 ให้เห็นแค่นี้นะคะ เขาบอกว่างวดที่แล้วก็ฝันคล้ายๆกันแบบนี้แหละ แต่เขาเห็นเลข 506 แล้วมันออก 905 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 7 มีนา ฝันว่าได้ไปทำกิจกรรมอะไรไม่รู้ แต่ที่พักเนี่ยเป็นเหมือนโบสถ์ไม้ และไปเจอรุ่นพี่ที่รู้จัก เขาวงเล็บว่าที่เขาแอบชอบสมัยเรียนนะ เขาเอาเสื้อแขนยาวมาให้ตัวหนึ่ง ดีใจมากๆ ก็เลยพูดว่า โชคดีจังที่ได้เจอ ไม่น่าเชื่อเลยว่า เขาจะอยู่ที่นี่ ก็เลยถามคนที่ดูแลว่าบ้านพักเนี้ยเลขที่อะไรจะไปลองซื้อหวยดู เสียงผู้หญิงบอกว่า 19 แต่เราเห็นตัวเลขที่ประตูเป็นไม้นะ เลข 27 กับ 29 เขาบอกเป็นแบบนี้เลย แล้วภาพเนี่ยตัดมาเหมือนว่าวันหลังเราเนี่ยไปเจอรุ่นพี่คนนี้ แล้วเราก็เล่าความฝันให้เขาฟัง และเหมือนเราก็ได้กลับไปโบสถ์ในฝันนั้นน่ะ กับรุ่นพี่คนนี้แหละ เดินขึ้นไป เขาถามว่านอนตรงไหน เราบอกว่านอนข้างบน แต่โบสถ์อะเป็นชั้นเดียวยกสูง เดินขึ้นไปเหมือนมีคนไหว้พระ มีคนขายลอตเตอรี่ในนั้น จู่ๆรุ่นพี่คนเนี้ยก็จับนมเราทั้งสองข้างเลย พร้อมกับเอามือเนี่ยเลือกลอตเตอรี่ไปด้วย เขาบอกอายมาก พอจับลอตเตอรี่เสร็จก็เดินออกมา เราถามว่าได้ตัวไหน พี่เขาก็ให้ดู เขาบอกเห็น6ตัวเลยนะ 998249 ตรงเลข 49 เนี่ยมีวงกลมไว้ด้วย เราก็เลยถามว่า เอาเลขดังเลยเหรอ ถ้าเลขดังเขาจะวงกลมไว้แบบนี้ แล้วภาพก็ตัดไปนะคะ วันนั้นเมื่อวันที่7หวยลาวมันออก 4912 เนาะ ฝันดีๆไปหวยลาวหมด ต่อมาพี่หญิงฝันวันเสาร์ที่ 12 ฝันว่าคนแก่ที่เสียชีวิตไปแล้วมาบอกเลข 4893 เขาว่าลองไปลาวกันดู วันนี้มีหวยลาวเนาะ น่าจะไม่ทันแล้วนะคะ ฝ่าปังจะอัปโหลดคลิปลง ต่อมาพี่หญิงฝันวันจันทร์ที่ 7 ฝันว่า เห็นกระดาษใบสีขาวบอกว่าคนที่คุณรักมากกำลังจะหมดบุญ พร้อมกับตัวเลข 08 ต่อมาพี่หญิงฝันวันเสาร์ที่ 12 ฝันว่านั่งรถขึ้นเขา แต่ฝนตกขึ้นไม่ได้ ขึ้นไปรถก็ร่วงลงมา2ครั้งเลย ทะเบียนรถ 3182 ต่อมาพี่หญิงฝันวันเสาร์ที่ 12 ฝันว่ามีผู้ชายแปลกหน้า มาบอกแม่เราว่าขอเราไปอยู่ด้วย จะเลี้ยงดูเดือนละ 18,000 บาท บางทีฝันที่ธรรมดาธรรมดามันก็มักจะออกนะคะ ต่อมาพี่หญิงฝันเมื่อวันพฤหัสที่ 10 ฝันเห็นพระเทพ มาเสด็จมาที่บ้าน มานั่งคุยกับเราใส่ชุดสีม่วงเข้มสีสด นั่งคุยกันในบ้าน ได้ถ่ายรูปคู่กับท่านด้วย บ้านเลขที่นะคะ 99/106 ต่อมาพี่หญิงฝันเมื่อวันพฤหัสที่ 10 ฝันว่าตัวเองเนี่ยถูกหวยเลขข้างล่าง 50 50 บาท ส่วนรางวัลที่ 1 ออกเลข 910 มันเยอะแล้วมันก็ติดกันมาก ต่อมาพี่หญิงฝันวันพุธที่9เขาฝันว่ามีคนเนี่ยเขียนหวยให้ เป็นผู้หญิงมีอายุแล้ว เขียนเลข47ให้ แล้วก็พูดว่ามี6ตรงกลาง ก็จะเป็น467ถ้ากลับตัวเลข6ก็อาจจะเป็น497ต่อมาพี่หญิงฝันวันพุธที่9เขาฝันว่ายืนดูเขาออกรางวัล ประกาศรางวัลที่1เขาโชว์ลูกบอลเลขท้าย651ข้างล่าง57คิดว่าน่าจะไปดูที่กองฉลากนะคะ อาจจะดูในทีวี แต่ว่าเขาเห็นในลูกบอล ถ้าฝันแนวนี้ฝันแม่นต่อมาพี่หญิงฝันวันจันทร์ที่7ฝันเห็นตำรวจเต็มบ้าน แล้วญาติพี่น้องเนี่ย พากัน ข้าวขนมจีนเต็มบ้านเลย บ้านเลขที่201ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่7ฝันว่า คนมาขโมยรถถอดล้อ ยกรถไปเลย พยายามโทรหาตำรวจไม่ติดร้องไห้เสียใจทะเบียนรถ12ฝันเมื่อวันที่7นะคะ วันนั้นหวยลาวออก4912ไปแล้วเนาะต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่7ฝันว่าขับรถพ่อไปขายอ้อย แล้วคนซื้อก็เขียนเลขใส่กระดาษให้ดูเขาบอกเลข8ตัวสีดำทะเบียนรถพ่อ3570จริงๆเขาขับรถไม่เป็นนะคะ ต่อมาพี่หญิงฝันวันพุธที่9ฝันเห็นแม่ตัวเองเนี่ย จุดประทัดอยู่ริมศาลาแม่น้ำที่บ้าน แล้วไอ้ใบแดงๆอ่ะ ที่ว่ามีเลขประทัดนะคะ มันลงน้ำมันลอยในน้ำเขาบอกเห็นเลขในใบประทัด758 118แล้วก็60ต่อมาฝันว่ามีผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง มาเขียนเลขใส่กระดาษให้บอกงวดวันที่16มีนานี้แหละ เธอไปซื้อเลย และเขาก็เขียนเลขให้ใส่กระดาษแผ่นหนึ่ง ยับยุยี่มาให้ เขาไม่แน่ใจว่า078หรือว่า987ประมาณนี้นะคะ ในฝันเนี่ยเขายังบอกอีกว่ามีคนถูกมาแล้วหลายต่อหลายคนที่บอกเขา เราเลยหยิบมาดูใกล้ๆ แต่เป็นเลข 068 ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 7 ฝันเห็นรถกระบะ 2 คัน ซ้อนกันสีขาวป้ายแดง เห็นทะเบียนด้วยนะคะ ทะเบียน 56 กับ 57 อ้าว คลิปนี้มีฝันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปหน้านะคะ เพราะว่ามันยังเหลืออีกหลายแผ่นมาก คาดว่ามันจะนานนะคะ แล้วก็ข้างนอกเสียงดังมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ งวดนี้ก็หวังว่า FC หลายๆท่านจะโชคดีถูกลอตเตอรี่ถูกหวยนะคะ ก็รางวัลเล็กรางวัลน้อย ก็ขอให้ถูกนะคะ ก็ปังก็มาเล่าเป็นเพียงแค่แนวทางเฉยๆนะคะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้ขอบคุณนะคะ